สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งรีวิวนะครับสำหรับรีวิววันนี้นะฮะทางร้าน M4 บีบีกันลำปางผมผู้รีวิวนะครับช่างยนต์นะครับวันนี้ช่างยนต์มากับโปรโมชั่นท้ายปีนะฮะ M1911 โมเดล A1 นะครับ Make in U.S.A Army ตัวนี้ก๊อปมาเป๊ะนะครับความหมายของคำว่าเป๊ะนี่คือมิติขนาดน้ำหนักสัดส่วนเหมือนกับจุด45 automatic M1911 ในโมเดลรุ่นโมเดล M1911 A1 นะครับย้อนยุค ตัวนี้มีคนถามหาเยอะมากนะต้องบอกก่อนว่า ก่อนหน้านั้นมีคนไปดูบีกันแล้วเข้าใจว่าไอ้โมเดลตัวนี้ blank gun มีแต่ก่อนหน้านั้นเรามีนะครับโมเดล M191 เป็นงานจากค่ายคูเซ่แต่วันนี้ เป็นคิวของค่าย AKSA บ้างแล้วนะครับ AKSA นี้เพื่อนๆจะรู้จักในนามของCZ AKSA นะครับ Glock 17 AKSA M4 blank gun AKSA วันนี้ M4 โทษทีวันนี้โรงงาน AKSA ทำปืนในโมเดล M1911 A1 มาให้เราชมแล้วครับมาครับโปรโมชั่นท้ายปีนี้นะครับ มาในรูปแบบสวยๆครับ1กล่องพลาสติกสวยๆนะจากโรงงานเขาให้มาเป็นกล่องพลาสติกแบบนี้นะครับดูดีเลยนะฮะดูดีเลย ข้างในเปิดมาก็จะเจอกับคู่มือนะครับในซีรีส์ของ K Series นะครับก็ เป็นคู่มือแนะนำปืนรุ่นต่างๆของ AKSA นะครับ โอเค เราเจอแล้ว1 magazine นะครับปืนรุ่นนี้ตัวปืนแล้วก็ magazine ที่2นะครับ โอเคนะครับเราขออนุญาตเอากล่องออกก่อนโปรโมชั่นท้ายปีนี้วันนี้ปืนตัวนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับมาก่อนปีใหม่แล้วไหนๆก็มาแล้วเราก็อยากจัดโปรโมชั่นนะครับ แถมซอง ให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ซื้อปืนรุ่นนี้นะครับได้1ปืน2 magazine แล้วลูกกระสุนนะครับ บุกตินะครับ430 บาทอีก1กล่อง แลดูแกะยากเหลือเกิน โอเคนะครับอาจจะเป็นว่ามือผมอาจจะมันนะครับมา แกะให้ดูก่อนนะครับนี่ครับ1กล่องจะมี50นัดนะครับ1กล่องจะมี50นัด ปกติแล้วลูกกระสุนกล่องละ 1,300 บาทนะครับเราขายปกติก็ถ้าซื้อพร้อมปืนเราจะขายที่ 1,000 บาท ตัวปืนตัวนี้ต้องบอกก่อนปกติแล้ว1ปืน2 magazine เนี่ยจะอยู่ที่ 9,500 บาทนะครับเพราะแม็กตัวหนึ่งถ้าซื้อแยกเนี่ยตัวละ 1,300 บาทนะครับปกติเราก็จะเห็นยี่ห้อคูเซ่1ปืน1 magazine 8,500 บาทลูกอีก1กล่องก็เป็น 9,500 บาทอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่ปกติ เราขายในราคานั้นจริงๆแต่วันนี้เราทำโปรโมชั่นนะครับให้ไปเลย2 magazine นะครับแล้วก็ลูกกระสุน1กล่องนะครับ50นัดในราคาเพียง 8,500 บาทพร้อมลูก1กล่องนะครับทางร้านพิเศษปีใหม่แถมซองให้อีก1ตัวนะครับซองให้อีก1ตัวขอค่าส่งเคอรี่อีก100 บาทนะครับ จ่ายเพียงนะครับวันนี้นะจ่ายคุ้มมากเพื่อนๆครับ จ่ายเพียง 8,600 บาทเท่านั้นนะครับจ่ายเพียง 6,800 บาทเท่านั้นได้กล่องพลาสติกสวยๆอีกเซตนี้เลยนะครับ โปรโมชั่นวันนี้นะฮะ ตัวปืนก็สวยงามมากนะครับในโมเดลนี้นะครับคูเซ่ยังไม่ได้ทำออกมาในโมเดลนี้นะครับแต่ AKSA ทำให้เรียบร้อยแล้วนะนี่เลยฮะ ให้เพื่อนดูที่ตัวปืนนะครับ ตัวปืนอันนี้ น้ำมันเขาใส่มาจากโรงงานนะครับสวยๆเลยนะฮะนี่ฮะโอเคโมเดลล่องลึกนะครับโมเดลล่องลึกเลเซอร์ไปที่เนื้องานนะครับกัดลงไปที่ลายของสไลด์นะครับเลเซอร์ล่องลึกฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็เป็น นี่ครับนี่สวยๆเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนี่ M1911 U.S.A ARMY อันนี้เป็นซีรีส์ของตัวปืนนะครับ มีโลโก้ของ ครบรอบ100 ปีโคด้วยนะครับข้างบนก็จะเป็น โลโก้ของโรงงาน AKSA นะครับ M1911 AKSA ประกับไม้ประกับไม้เป็นประกับไม้แท้นะครับ ก็บอกได้เลยว่าย้อนยุคจริงๆนะครับปืนจริง.45 รุ่นนี้ก็เป็นประกับไม้แท้เช่นเดียวกันนะครับเป็นโลโก้หมุดทองโคตาม้านะครับ ในซีรีส์ของ M1911 A1 เขาทำออกมาในรูปแบบ 9 มม PAK นะครับเพื่อนๆ 9 มม PAK คือขนาดลูกกระสุนนะครับถ้าเป็นปืนจริงมันจะเป็นขนาด.45 ใช่ไหมครับ แมกกาซีนสำหรับตัวนี้นะครับ ให้2ตัวแม็กหนึ่งบรรจุ8นัดนะครับ.45 ของจริงก็บรรจุ8นัด ตัวนี้ทำมาเป๊ะนะครับแม็กก็ใส่ลูกได้8นัดเช่นเดียวกันนะครับ มีคำถามถามมาว่ามันสามารถใส่แม็กของปืนยี่ห้อ M911 ยี่ห้อ AKSA ได้ไหมใส่ได้ครับเราลองทดสอบเรียบร้อยแล้วเอ้ยโทษทีคูเซ่คูเซ่ปืนนี้ชื่อว่ายี่ห้อ AKSA นะครับแต่ อีกโมเดลหนึ่งที่เป็น M1911 A1 ในซีรีส์ของยี่ห้อตัวนี้เป็นยี่ห้อคูเซ่นะครับ แม็กตัวนี้ เอามาใส่กันได้นะเดี๋ยวตอบคำถามให้ เมื่อวานเราได้ถ่ายรูปสวยๆตัวนี้นะครับเนี่ยใส่แม็กได้นะครับแต่ว่าตูดมันจะโผล่นิดนึงนะฮะตูดมันจะโผล่นะครับอันนี้ต้องบอกก่อนเดี๋ยวตอบคำถามให้ก่อน แต่ถ้าเป็นแม็กของเขาเนี่ยใส่เข้ามาแล้วมันจะ แนบสนิทมิตรสหายนะครับแนบเหมือนกับปืนจริงของไอในโมเดลนี้เลยนะครับ อันนี้ตัว M1911 ยี่ห้อคูเซ่นี้ตัวนี้เขา ยังเป็นราคาเดิมนะครับตัวคือตัวปืน 8,500 บาทนะครับไม่มีแถมนะครับ1ปืน1แมกกาซีน ก็ยังมีขายอยู่นะแต่ว่านี้โปรโมชั่นนะครับสำหรับตัวนี้ก็ให้2แม็ก อันนี้พูดถึงในเรื่องของแมกกาซีนนะครับมีคนถามมาเฉยๆนะคือคุณลูกค้าที่เป็นลูกค้าประจำเขาถามมาว่ามันสามารถใส่แม็กกันได้ไหมแต่วันนี้ช่างยนต์เอาตัวนี้เข้ามาแล้วแล้วก็มาทำโปรโมชั่นให้นะครับคำถาม เมื่อวานต้องบอกก่อนว่าเราถ่ายรูปสวยๆลงทางหน้าแฟนเพจ Facebook ของที่ร้านนะครับใครยังไม่ได้กดไลค์เข้าไปกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับพิมพ์ใน Facebook นะครับพิมพ์ภาษาไทยเลยครับง่ายๆเลยครับพิมพ์ภาษาไทยเข้าไปใน Facebook ว่าร้าน M4 BB กันลำปางนะครับ M4 BB กันลำปางเป็นภาษาไทยนะครับเจอแน่นอนครับเป็นสติ๊กเกอร์โลโก้สีเหลืองแบบนี้นะครับนี่สติ๊กเกอร์โลโก้สีเหลืองแบบนี้ก็เป็นโลโก้ของเพจนะครับไปกดไลค์ให้ด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามเพจนะครับในช่อง YouTube นี้นะครับใครที่ต้องการติดต่อซื้อตัวนี้นะครับซื้อตัวนี้ไปเป็นเจ้าของนะครับในราคา 8,500 บาทตัวนี้แล้วก็แถมซองแถมลูกนะครับเราขออย่างเดียวเราขอแค่ค่าจัดส่งช่วยกันนิดนึงนะครับมัน100 กว่าบาทเราขอแค่100 เดียวนะครับก็จ่ายเพียง นี่ครับ จ่ายเพียง 8,600 บาท ทั้งหมดที่อยู่ตรงหน้านี้จะเป็นของคุณเลยนะครับ 8,600 บาท รวมค่าจัดส่งเคอรี่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงหน้าบ้านนะฮะต้องบอกก่อนทางร้านเราไม่มีเก็บปลายทางนะครับ รับแต่โอนก่อนเท่านั้นนะครับ ผู้ที่ซื้อได้สิทธิของผู้ที่ซื้อได้คือต้องมีอายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับ ต้องแจ้งก่อนนะ คนที่จะเป็นเจ้าของปืน blank gun ได้ต้องอายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับ ใช้ สำเนาบัตรประชาชนนะครับ หรือว่าหมายเลขบัตรประชาชน 13 หลักถ่ายมาให้ชัดเจนนะครับ ถ่ายรูปส่งมาที่ร้านก็ได้นะครับ เซ็นกำกับสำเนาถูกต้องนะครับสำหรับคนที่ซื้อ blank gun หรือว่าจะมาที่หน้าร้านนะครับอำเภอเมืองจังหวัดลำปางก็อยู่ตรงแถวแถว5แยกหอนาฬิกาจังหวัดลำปางครับ หรือว่าตลาดอัศวินก็มาดูที่หน้าร้านตัวจริงได้นะครับสำหรับคนที่อยู่ใกล้เดินทางมาดูได้ แต่ใครอยากซื้อออนไลน์ก็ทักข้อความพูดคุยกับพวกเราได้ในทางแฟนเพจ Facebook กับทาง Line แอดของที่ร้านนะครับ เพียงแตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนะครับเพื่อนๆครับ แตะตรงชื่อคลิปวิดีโอครับง่ายๆว่าชื่อคลิปวิดีโอนี้ชื่อว่า M1911 A1 AKSA นะครับ ก็แตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนะครับ จะมีข้อมูลปรากฏขึ้นนะครับ สามารถ แอดอัตโนมัตินะครับ ทาง Line แล้วก็ทาง Facebook เข้ามาพูดคุยกับพวกเราได้นะครับ ในโมเดลรุ่นนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าหน้าตามิติทุกอย่างทำมาหนาเพื่อนครับ ขอบสไลด์หนามากนะครับ หนามาก ทำออกมา ถ้าเป็นปืนจริงเนี่ยมันจะเป็นขนาด.45นะครับ ตัวสไลด์มันจะบางกว่านี้ แต่เขาพยายามทำให้ตัวสไลด์ หรือว่าทำให้ตัวปืนเนี่ย มันมีมิติเท่ากับ M1911 ของจริงนะครับ ก็เลยอาจจะทำให้สไลด์และตัวปืนออกมาทนแล้วหนาหนานะครับหนาสำหรับของแถมก็เป็นซองพกกันรอยนะครับ ข้างในก็จะเป็นกำมะหยี่นะครับ แบบนี้ใส่เข้ามากันรอยแบบนี้ได้นะครับ เราแถมให้นะครับ ปกติก็ซองไอ้ตัวนี้ก็250 บาทนะซื้อวันนี้ก็มีซองให้ด้วยนะครับ พกหรือว่าใส่ก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับ เก็บนะซองเก็บโอเค ตัวปืนนะครับ ตัวปืนสวยๆขนาดนี้ราคาแบบนี้ มีไม่เยอะนะครับ ปีนี้และปีหน้าโปรโมชั่นจนกว่าจะหมดนะครับ โอเค มาเราดูน้ำหนักปืนกันครับ ใส่แม็กก่อนนะ น้ำหนักปืนตอนนี้ 1,204 กรัมนะครับ หรือว่า โล 2 ขีด น้ำหนักนี่ก็ถือว่ากิโลกับ 2 ขีดนี่เทียบเท่ากับของจริงก็ใกล้เคียงแล้วนะครับ <laughs> ใกล้เคียงแล้ว ถ้าบรรจุลูกเข้าไปอีกก็ 8 นัดก็น่าจะขึ้นมาอีกนิดนึง น่าจะเป็นสัก 1,200 ไม่น่าเกินโล 3 แต่นี่ประมาณโล 2 ครึ่งประมาณนี้นะครับ อันนี้คือน้ำหนักนะครับ เรามาดูในเรื่องของความยาวตัวปืนนะครับ มาตลับเมตรมานี่ก่อน ความยาวตัวปืนนะครับ นี่เลยครับ 19 เซนติเมตรนะครับ ตัวสไลด์นี้พูดถึงตัวสไลด์นะครับ หรือว่าประมาณ 7 นิ้วครึ่งนะครับ แต่ถ้า ตัวสไลด์จนถึงด้านหลังนี้ก็ 8 นิ้วครึ่ง หรือประมาณ 21 เซนติเมตรนะครับ จนถึงนกนะฮะ แล้วก็ความสูง ตัวปืนนะครับ 5 นิ้วครับ หรือว่า 13 เซนติเมตร 14 เซนติเมตรนะครับ รวมส่วนหลังประมาณนี้นะครับ แล้วก็ลำกล้อง 5 นิ้วนะครับ ลำกล้อง 5 นิ้วจริงหรือไม่ ลำกล้องนี่ฮะ ถูกต้องครับ ลำกล้องเป็นขนาด 5 นิ้วจริงๆนะฮะ ถือว่ามิติสัดส่วนขนาด เป๊ะเลย เป๊ะเลยครับเป๊ะเลย มาครับ กดแม็กออกก่อน บรรจุได้8นัดจริงหรือไม่มาเรามาดูนะครับ1 2 3 4 5 6 7แล้วก็8 8จริงครับน่าจะ8จริงๆครับตัวนี้ผมก็เพิ่งได้ลอง reload ดู โอเคครับ8ครบครับบรรจุได้8นัด ถือว่าค่อนข้างคุ้มนะให้2ถึงกับ2แม็กนะครับบรรจุได้8นัด ลูกจะเป็นลืมบอกเรื่องลูกกระสุนพูดนิดนึงนะครับจะเป็นลูกขนาด9ม PAK นะครับ เดี๋ยวจะมีคำถามถามมาอีกว่า ลูก9เนี่ยมันเท่ากับ9มมปืนจริงไหมเท่าครับบอกได้เลยว่าเท่าแต่ใส่กันไม่ได้นะ พ่อแม่พี่น้องครับลูกกระสุนปืน blank gun เนี่ย เขาใช้ดินแรงดันต่ำหรือว่าดินประเภทพลุระเบิดมาทำลูกปืน blank gun นะครับพุดินข้างในเนี่ยก็จะไม่เหมือนกับดินของปืนจริงนะครับคนละประเภทกัน แล้วก็ลูกกระสุนเนี่ยเป็นขนาด9เท่ากันจริงๆแต่ว่า ไม่สามารถเอาไปใส่ปืนจริงได้นะครับอันนี้ต้องขอเตือนก่อน ตัวลูกกระสุน9มมนี่นะครับ มันจะมี ความยาวของปลอกกระสุนที่ยาวกว่าลูกของปืนจริงนะครับปลอกนะพูดถึงปลอกนะปลอกยาวกว่าเวลาเราเอาไปใส่ปืนจริงขึ้นสไลด์นะครับ ลูกกระสุนมันจะติด chamber หรือติดตรงปากลำกล้อง เอาง่ายๆว่าสไลด์ปืนของปืนจริงเนี่ยมันปิดไม่สนิทนะครับพอมันปิดไม่สนิทปุ๊บระบบกลไกการทำงานของปืนจริงก็ทำไม่ได้ยิงไม่ได้นะฮะดังนั้นใส่ปืนจริงไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับเช่นเดียวกันลูกกระสุน9มมของปืนจริงที่เป็นขนาด9มีหัวกระสุนที่ยาวกว่านะครับมันจะยาวกว่านี้ออกมาใช่ไหมฮะพอเราใส่เข้าไปในแม็กปืน blank gun เนี่ยแน่นอนครับหัวโผล่ แค่ใส่แม็กก็หัวโผล่แล้วใส่เข้าไปในปืนนี่ก็ใส่ไม่ได้อยู่ดีนะครับ บางคนเถียงอีกบอกว่ามันมีลูกขนาด9มมที่เป็นลูกสั้นเขาเรียกว่าลูก380ก็ยาวกว่าอยู่ดีครับช่างยนต์ลองแล้วนะครับก็คือเราจะบอกเพื่อนๆว่ามันไม่สามารถใช้กับปืนจริงได้นะครับปืน blank gun แล้วก็ลูกของปืนจริงก็ไม่สามารถใช้กับปืน blank gun ได้เรามีรีวิวในช่อง YouTube นี้ว่าปืน blank gun ไม่สามารถใส่ปืนจริงได้และปืนจริงก็ไม่สามารถใส่ปืน blank gun ได้เพื่อนๆไปหาดูได้นะครับช่างยนต์ทำรีวิวทดสอบให้แล้วแล้วก็ ตัว ลำกล้องปืนนะฮะที่ช่างยนต์อยากจะบอกก็คือนี่นะฮะ ค้างสไลด์ไว้ก่อน ลำกล้องของปืน blank gun เนี่ยติดกับเฟรมล่างของปืน blank gun เลยถ้าถอดสไลด์ออกจะเห็นว่ามันติดกันนะครับดังนั้น มันก็ไม่สามารถเอาไปดัดแปลงได้นะครับวัสดุที่ทำปืน blank gun ก็เป็นประเภทอลูมิเนียมนะครับประเภทบนล่างเนี่ยนะครับลำกล้องพวกนี้เป็นประเภทอลูมิเนียมไม่ใช่เหล็กนะครับแม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับแม่เหล็กก็จะตูดโทษนะแม่เหล็กก็จะดูดติดแบบบางๆนะครับเพราะว่ามันมีส่วนผสมของผงตะไบเหล็กแต่ นี่ฮะเห็นไหมฮะดูดติดแบบบางๆนะอันนี้แม่เหล็กหนาๆเลยนะอย่างเงี้ยดูดติดเพราะว่ามันเป็นเหล็กใช่ไหมฮะแม็ก นี่เป็นเหล็กแม่เหล็กนี่ดูดติด แต่ว่า ปืนเนี่ยมันดูดไม่ติดนะฮะมันเนี่ยเห็นไหมฮะมันสามารถยกได้นิดนึงก็คือพุ่งตรงว่ามันมีเหล็กอยู่แต่ว่ามันเป็นเหล็กหล่อเหล็กบางๆนะครับดังนั้นไม่สามารถเอาไปดัดแปลงได้นะครับเพราะว่าเขาทำมาเพื่อป้องกันการเอาไปดัดแปลงอยู่แล้วเขาก็เลยใช้พวกประเภทอลูมิเนียมนะครับกฎหมายต่างประเทศหรือกฎหมายของ คนที่กฎหมายของประเทศผู้ผลิตจะเรียกว่ากฎหมายของประเทศผู้ผลิตเขาก็ไม่สามารถ เอาปืนเอาเหล็กจริงๆมาทำได้เพื่อป้องกันการเอาไปดัดแปลงใครที่คิดว่าจะเอาปืน blank gun ไปดัดแปลงนั่นคือคุณคิดผิดแล้วนะครับแค่คุณคิดคุณก็ติดคุกไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับและคนที่ไปซื้อพวกปืนดัดแปลงมาใช้นี่ยิ่งหนักนะพอโดนโทษทีก็ ค่อนข้างว่าติดคุกแล้วอยู่ยาวนะครับเพราะเป็นอาญาแผ่นดินต้องบอกก่อนนะครับเราไม่สนับสนุนให้เกิดการเอาไปดัดแปลงนะครับหรือว่าการดัดแปลงปืน blank gun หรือปืนบีบีกันทุกอย่างเราขอ ไม่คุยด้วยนะครับถ้าใครทักแชทมาเกี่ยวกับปืนดัดแปลงเราขอบล็อกนะเราขอไม่ขอคุยด้วยอ่ะโอเคเรามาที่ปืน blank gun กันต่อ ผมพูดค้างไว้เรื่องลำกล้องปืน blank gun ลำกล้องปืน blank gun เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับ ข้างในนะฮะ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวแป๊บนึง เนี่ยนี่มา รีวิวเราเป็นรีวิวแบบสดๆนะครับเพื่อนๆครับในลำปากลำกล้องปืน blank gun เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับมันจะมีตัวจุก safety อยู่1จุกนะฮะไอตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิดเราไปถอดมันออกนะครับไอจุก safety ที่อยู่ปากกระบอกปืนจะยิงไม่ได้นะครับความหมายคือมันจะยิงได้นัดเดียวสไลด์มันจะถอยไม่สุดนะครับ ตัวนี้นอกจากเป็นจุก safety แล้วก็ยังเป็น ตัวเพิ่มแรงดันของสไลด์ปืนนะครับให้สไลด์ปืนถอยสุดเพราะว่าลูกกระสุนปืน blank gun เนี่ยมันไม่มีหัวกระสุนนะครับดังนั้นถ้าเกิดไปถอดจุกตัวนี้ออกมันก็จะไม่มีแรงดันนะครับถ้าเป็นลูกปืนจริงเนี่ยมันมีแรงดันพอมีแรงดันสไลด์ก็ถอยสุดใช่ไหมครับมันก็คัดปลอกออกถ้าใครไปถอดจุกตัวนี้ออกจะทำให้ปืนไม่คัดปลอกนะครับและมีปัญหา ครับอย่าไปถอดออกนะครับถ้าเกิดเรายิงไปแล้วมันคลายแล้วก็เอาไขควงแบนเข้าไปขันอัดแต่หรือว่า เราต้องการถอดมาทำความสะอาดแล้วก็คลายออกได้นะครับใช้ไขควงแบนหมุนคลายออกมาได้แต่ผมแนะนำว่าโรงงานเขาใส่มาจนสุดแล้วอย่าไปเอาออกเลยนะครับนอกจากมีจุก safety อยู่ตรงปากกระบอกแล้วนะครับตรงโคน นะครับโคนอันนี้อาจจะมองยากนิดนึงนะ ตรงโคนเนี่ยข้างในเนี่ยมันจะมี อันนี้น่าจะมองยากนะครับมองไม่เห็น ประมาณนี้ก็ได้ ตรงโคนของตัวลำกล้องนะครับมันก็จะมีเหล็กก้านถักๆอยู่นะครับรู้สึกประมาณ2ตัวนะครับเพื่อเป็นจุก safe ไม่ให้ตัวไอ้ปลอกสีเขียวเนี่ยมันเล็ดลอดออกไปจากทางปากกระบอกนะครับไอ้หัวเขียวๆเนี่ยมันไม่ใช่หัวกระสุนนะเพื่อนๆนะมันเป็นเพียงปลอกพลาสติกนะครับแบบนี้นะแบบนี้อันนี้คือที่ยิงแล้วนะฮะอันนี้ยิงแล้วผมเอามาเป็นตัวอย่างให้นะยิงออกไปแล้วอันนี้ถ้ายังไม่ยิงมันจะเป็นแบบนี้ นะครับจะเป็นแบบนี้ หัวมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้ายิงแล้วสีมันจะเข้มๆเห็นไหมมันจะเข้มๆ โอเคนะครับอันนี้ยังไม่ได้ยิงนะครับไอ้จุกเขียวๆนี่ไม่ใช่หัวกระสุนมันเป็นเพียงจุกพลาสติกเพื่อป้องกันดินปืนที่อยู่ข้างในหลุดออกมาแล้วก็ป้องกันความชื้นเข้าไปนะครับลูกกระสุนปืนเก็บได้ถึง30ปีนะครับข้างกล่องเขาเขียนไว้นะครับ เก็บได้จนถึง30ปีนะครับอายุการใช้งานของลูกปืนก็เก็บไว้ได้นานอยู่แต่ผมเชื่อว่าหลายคนมีก็ยิงหมดนะครับ โอเคปืน blank gun ตอนนี้เข้ามาในประเทศไทยก็เป็นปืนสะสมปืนของเล่นนะครับปืนใช้งานใช้ประโยชน์ใช้ยิงไล่สัตว์ที่มารบกวนพืชผลทางการเกษตรก็มีนะครับใช้เฝ้าบ้านเฝ้าสวนนะครับหลักๆเลยเมื่อก่อนเข้ามาใช้ถ่ายทำภาพยนตร์ถ่ายทำละครแล้วก็แสดงหนังนะครับณปัจจุบันนี้ในหน่วยงานราชการก็ใช้ในการ ฝึกซ้อมรบนะครับของเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจ นะใครได้ดูchannel YouTube นี้ก็จะเห็นว่าทางร้าน M4 บีบีกันลำปางเราก็ได้มีส่วนร่วมกับปืน blank gun ไปร่วม นะครับไปร่วมใช้ในการแสดงของ การฝึกซ้อมรบของเจ้าหน้าที่ตำรวจในการเข้าชิงตัวประกันนะครับเรามีรีวิวให้เพื่อนๆดูในช่อง YouTube นี้อยู่นะครับทางสภ.เมืองลำปางก็ เราได้มีส่วนร่วมนะครับเอาปืนของเราไปให้ทางพี่ๆตำรวจได้ใช้งานกันจริงๆนะครับใช้ประโยชน์เกิดประโยชน์จริงๆนะครับแล้วก็เกี่ยวกับอีกอย่างหนึ่ง ข้อกฎหมายเกี่ยวกับปืน blank gun ใครที่คิดว่าอยากมีเป็นเจ้าของแล้วกลัวผิดกฎหมายเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูในช่อง YouTube ของคุณทนายประวีนะครับหรือว่าคู่หูทนายป่วนนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปกดติดตามในช่อง YouTube พี่ๆเขาได้ด้วยนะครับต้องขอขอบคุณ พี่ๆทางทีมงานนักกฎหมายทีมงานทนายนะครับที่ทำ รีวิวเกี่ยวกับ ข้อกฎหมายของปืน blank gun ให้พ่อแม่พี่น้องชาวไทยได้รับรู้ถึงข้อกฎหมายการมีปืน blank gun นะครับไว้ในครอบครองโอเคนะครับต้องขอขอบคุณด้วยถ้าไปดู รีวิวของพี่ทนายก็กดไลค์และกดติดตามให้channel พี่เขาด้วยนะครับขอขอบคุณจากใจคนขายปืน blank gun นะครับ ที่ทำ รีวิวให้นะครับรีวิวให้ประชาชนคนไทยได้รับรู้ถึงข้อมูลเกี่ยวกับปืน blank gun นะครับโอเคนะครับเราพูดค้างไว้แค่นี้นะครับเพื่อนๆลองไปหาดูเองเดี๋ยวถ้าพูดหมดเพื่อนๆจะ ไม่ไปดูของเขา <laughs> โอเค รีวิวนี้ก็อธิบาย มาพอสังเขปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามายิงทดสอบกันผมจะบรรจุแค่3นัดนะครับมามีใคร หลายๆคนนะครับที่ติดตามทางแฟนเพจ Facebook ผมลงรูปไปเมื่อวานเขาบอกเมื่อไหร่จะมีรีวิววันนี้ผมทำรีวิวให้นะครับมา บรรจุ3นัดนะครับ น้ำยาหรือว่าน้ำมันที่ใช้ได้นะครับ จะเป็นพวกน้ำมันซิลิโคนหล่อลื่นนะครับหรือว่าโซแนก WD40 อย่างนี้นะครับใช้ได้นะครับเกี่ยวกับปืน blank gun ใช้ล้างได้ใช้หล่อลื่นได้ ผมขออนุญาตพูดตัวนี้นิดนึงนะครับ ขึ้นคันล้างนะฮะ นกทำงานขออนุญาตขึ้น safe นะครับเห็นไหมฮะ safe ใช้งานได้จริงนะครับตัว safe ขึ้น safe แล้วเหนี่ยวไกไม่ได้นะครับปลด safe ลง เหนี่ยวไก นะครับ ปืนก็จะทำงานเหมือนกับปืนจริงทุกอย่างขออนุญาตขึ้นสไลด์ขึ้นคันค้างสไลด์อีกรอบนึงนะครับขึ้นสไลด์ตัวนี้เวลายิงหมดแล้วคันค้างสไลด์ก็จะทำงานแบบนี้นะครับแล้วก็ ตัว safe พูดไปแล้วหลัง on นะครับหลัง on หลัง on นกทำงานแบบนี้เราเหนี่ยวไก เห็นไหมครับหลัง on ก็เป็น safety นะครับ ก็ไม่สามารถ ทำงานได้นะครับนกสับไม่วิ่งนะเราต้อง grip แน่นๆหรือว่าจับปืนบีบหลัง on นะครับถึงจะเหนี่ยวไกได้ระบบทุกอย่างบอกกันเลยว่าทำมาเป๊ะนะครับมาตัวนี้ปืนปลอดภัยนะครับ ทดสอบ blank gun นะครับบรรจุ3นัด โอเคเนื่องจากเป็นปืนใหม่ อาจจะฟิตนิดนึง โอเคเข้าไปแล้วครับป้อนเข้าไปแล้วนะ ทดสอบปืน blank gun นะครับ3นัด สังเกตที่ปากกระบอกปืนนะครับจะมีประกายไฟออกนะ1 2 ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ควันขึ้นเลย <laughs> ควันขึ้นเลย ยังมีควันขึ้นที่แม็กอยู่เลยนะครับ ที่ ปากกระบอกปืน จะประมาณนี้นะครับ อุ้ย เป็นน้ำมัน เป็นน้ำมัน แม็กตกได้นะครับ ไม่เป็นไร เพราะว่าเป็นเหล็ก โอเคนะครับ นี่มีเขม่า ติดตรงนี้อยู่เลยนะครับ มีเขม่าติด ปืนแบงกันก็มีเขม่าเหมือนกับปืนจริงเนาะ ก็สามารถเช็ดหรือล้างทำความสะอาดได้เหมือนกับปืนจริงทุกอย่างนะครับ ยิงลูกหมดสไลด์ก็ค้างนะครับ ในกล้องพอมองเห็นประกายไฟไหม พอมองเห็นอยู่เนาะ ไม่รู้ทันหรือเปล่านะฮะ แต่ก็มี จาก ระยะที่ผมยิงแล้วก็ที่ผมได้ยิงออกไปเนี่ย ผมได้เห็นลูกไฟก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็ความรู้สึกที่ยิงก็สไลด์ถอยหรือว่าเตะค่อนข้างหนักนะครับ ถือว่าใช้แทนกับปืนจริงได้นะครับสำหรับคนที่ อาจจะ ยังไม่อยากยิงปืนจริง อยากจะไปเรียนรู้ก่อนก็สามารถซื้อปืนแบงกันไป ยิงทดสอบได้นะครับ อาจยิงในสนามยิงปืนจริงก็ได้ ยิงในบ้านในสวนก็ได้ที่มันห่างไกลผู้คนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เสียงเทียบเท่าก็ถ้าให้ผมพูดก็เทียบเท่ากับขนาด 9 มม.นะครับ ถือว่าดัง ดังค่อนข้างดีเลยนะครับ โอเค สุดท้ายนี้รีวิวนี้ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับข้อมูลและสาระข่าวสารเกี่ยวกับปืนแบงก์กันที่ถูกต้องครบถ้วนนะครับ ช่างยนต์ก็ อาจจะพูดตะกุกตะกักนิดนึงนะครับ อาจจะพูดตะกุกตะกักนิดนึงขออภัยด้วยนะ เพราะว่าผมไม่มีสคริปต์นะครับ ผมคิดยังไง ผมก็ถ่ายทอดออกแบบนั้นนะครับ ตรงไปตรงมาที่นี่นะฮะเราก็ทำรีวิวแบบคล้ายๆกับไลฟ์สดนะครับสำหรับรีวิวนี้ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกัน วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วครับ ก่อนจะพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ